อ่านี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็อยู่บนยอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความสูงนะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับ เห็นเสาไฟฟ้าไหมครับ นี่ครับผมอยู่ระดับเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ผึ้งอยู่เลยขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ นี่เสาไฟฟ้าข้างทางนะครับเนี่ย สูงกี่เมตรไม่รู้นะครับ แต่ผึ้งตรงนี้สูงกว่านะครับ เอา ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วครับไปตีกันต่อนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่างนะครับ
สวัสดีวันหวยออกนะครับวันนี้ เจอกันกับผมอีกแล้วครับพรานผึ้งอ่างทองเช่นเคยนะครับ วันนี้ยังอยู่ที่อ่างทองอยู่ครับ กำลังจะไปที่จุดหมายนะครับขี่รถผ่านถนนริมถนนก็เจออีกหนึ่งหลังนะครับ ไปดูกันครับ นี่นะครับ เมื่อวานนี้ขายหมดไม้เลยนะครับไม่เหลือเลย วันนี้เลยต้องมาหาใหม่นะครับลูกค้ายังรออยู่นะครับ หลังแรกของวันนะครับ ดูครับตัดกิ่งตัดใบตัดก้านออกให้หมดนะครับ ขอตัดก่อนนะครับ
ได้มาแล้วนะครับ นี่นะครับ หลังแรกของวันนะครับ ก็ใช้ได้ครับสวยดี มีน้ำนะครับ ไปหาหลังอื่นกันต่อครับ
อ่าอันนี้เจอเจออีกหลังนะครับกำลังจะไปอีกทางนะครับต้องย้อนกลับมานะครับ อยู่โน่นครับ เดี๋ยวขึ้นไปดูกันข้างบนครับ อาจจะ เอาลงมาเลยนะครับ เดี๋ยวดูแตนก่อนนะครับบางทีมันมีแตน มีแตนแล้วก็ไม่ขึ้นนะครับขี้เกียจ ไปทะเลาะกับแตนนะครับ แตนไม่มีปลอดภัยไปครับขึ้น
ตอนนี้ผมถึงรังแล้วนะครับรังอยู่นี่นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวก็สตาร์ทลงไปนะครับ ดูแม่บ้านยืนอยู่ข้างล่างก็ตัวน้อยเดียวเองนะครับ ดูนะครับ สูงมากนะครับ นี่ครับ ดูบ้านคนนะครับผมยังอยู่สูงกว่าสูงกว่าจั่วเรือนไทยเลยนะครับ นี่เพิ่งวิมรังเดียวนะเนี่ย ถึงได้ขึ้นมานะครับ ความลำบากของคนตีผึ้งนะครับ อย่าบอกว่าผึ้งแพงแล้วครับ มันลำบากจริงครับ ไปครับเดี๋ยวผมขอตัดแล้วลงก่อนนะครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่าง
ลงมาอย่างปลอดภัยนะครับนี่นะครับดูน้ำนะครับ มีผีเสื้อกลางคืนกวนนิดหน่อยนะครับ นี่ครับรังก็พอใช้ได้ครับ ตอนนี้ก็เจออีกหนึ่งรังนะครับ นั่นนะครับ ผมอยู่บนถนนแล้วมองเข้ามานะเห็นแวบหนึ่งนะครับ
ล้าง
เดี๋ยวจะเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยออกมาตีนะครับเดี๋ยวให้แม่บ้านอยู่แถวๆนี้ครับ นั่งตรงนี้ก็ได้โล่งๆดูรถด้วย
อ้าวรถลงมาไม่ได้เหรอ
ไม่ได้อยู่นั่นแหละ รู้เรื่อง มาครับมาตีรังนี้กันดีกว่า ไปเดินดูข้างในมานะครับไม่มีเลย เหมือนจะล้างด้วยครับ เหมือนจะล้างด้วยครับ
ล้างนะครับแต่มีน้ำนะครับ เกือบล้างแล้วนะ ขอตัดก่อนนะครับ
อันนี้นะครับดูน้ำนะครับ ยังปิดตาอยู่นะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวลังเอาให้กระรอกครับ ลังไม่สวย ไปครับ
เป็นอีกหนึ่งหลังนะครับที่ต้องปีนขึ้นมานะครับ ดูแม่บ้านอยู่ตัวแค่นั้นนะครับสูงกว่าหลังเมื่อกี้นี่ครับ นี่ครับแต่ว่ารังมันจะล้างนะครับแต่หัวใหญ่มากครับ น่าจะมีน้ำนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ตีดูนะครับ สูงครับสูงครับรังนี้สูงมาก ต้นกระปูนะครับกิ่งก็ เอ่อ เปาะๆหน่อยนะครับลมก็เริ่มแรงนะครับ แต่หัวใหญ่ครับ ดูงี้นะครับหัวใหญ่มาก งั้นขอทำการ จัดการก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวลมแรงขึ้นอีกจะตีลำบากครับ นะครับเดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ ได้มาแล้วนะครับ ดูนะครับดูน้ำนะครับ ว่าถ้าคิดลองคิดดูนะครับถ้าน้ำเต็มๆนะครับ จะขนาดไหนนะครับนี่ยังถอดไปบ้างแล้วนะครับดูหัวนะครับ ใหญ่มากครับ นี่ถ้าน้ำเต็มๆนะครับรังรังนี้นะครับหนึ่งขวดแน่ๆครับผมเคยได้มาแล้วครับ รังเดียวหนึ่งขวดนะครับ โอเคครับเจอกันข้างล่างนะครับ แล้วก็ไปรังอื่นต่อเลยนะครับ อ่ะเจออีกเรื่องรังนะครับ เช่นเคยครับลงจากต้นกำปูมา ไปเจอข้างบนนู้นอีกรังครับ นึกถึงตั๊กเลยครับ ตั๊กสิริพรครับ อยู่ยอดเลยนะครับ ยอดจริงเลยครับ สุดยอดเลยนะครับนู่นเลยครับเห็นดำๆนู่นนะครับ ไปครับปีน อ่านี่นะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ ก็อยู่บนยอดเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูความสูงนะครับว่าสูงขนาดไหนนะครับ เห็นเสาไฟฟ้าไหมครับ นี่ครับผมอยู่ระดับเสาไฟฟ้าแล้วนะครับ แต่ผึ้งอยู่เลยขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับ นี่เสาไฟฟ้าข้างทางนะครับเนี่ย สูงกี่เมตรไม่รู้นะครับ แต่ผึ้งตรงนี้สูงกว่านะครับ เอา ไหนๆก็ขึ้นมาแล้วครับไปตีกันต่อนะครับเดี๋ยวลงไปดูกันข้างล่างนะครับ ลงมาแล้วเรียบร้อยครับ นี่ครับเดี๋ยวหาว่าผมโกหกนะครับ ดูเสาไฟฟ้านะครับ สูงมากนะครับ อีรังเนี้ยเขาเสือกไปอยู่ข้างบนนะครับ
พูดไม่เพราะ
เขาดันไปอยู่ข้างบนก็ได้อะ เซ็นเซอร์เมื่อกี้ออกไปด้วยนะครับ อย่าไปฟัง โอเคครับไปหารังอื่นกันต่อครับ ใหญ่มาก กี้ก็เจอกระแตสูงๆนะครับตอนนี้มาเจอต่ำๆบ้างครับ แต่จมอยู่ในคลองเลยนะครับ แต่รังเล็กนะครับไม่ใหญ่ ผมไม่ตีก็มีคนตีนะครับ เพราะฉะนั้น ตีก่อนครับ นู่นนะครับ ขาวอยู่นะครับเพราะว่าเขาน่าจะมาเกาะใหม่ แต่ต้องตีก่อนนะครับเพราะมีคนตีนะครับ ขอตีก่อนนะครับ นี้ผมก็เข้ามา ใน ป่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานไปตรงนู้นมานะครับ วันนี้ก็เลย มาแถบอีกแถบหนึ่งนะครับ ยังไม่เจอสักรังเลยนะครับ ในโซนนี้นะครับ แต่ตามข้างทางที่สูงๆนั้นตีมาหมดแล้วนะครับ แต่ตอนเนี้ย ที่มาลุยตามบ่อ บ่อเก่าๆครับยังไม่เจอสักรังนะครับ แต่ก็พยายามหาต่อไปครับ ยังไม่มีเลยนะครับตอนนี้ เดินมาจะสุดบ่อฝั่งนี้เลยนะครับ ไปนู่นอีกนะครับเดินเลาะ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 ฝั่งนู้นอีกนะครับ เมื่อก่อนมีเยอะมากครับ พอทำนากัน ตัดต้นไม้เผาถ่านกันจบเลยครับไม่เหลืออะไรแล้วครับ ก็เดี๋ยว เจอแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ เดินมาตั้งไกลนะครับ มาเจอพุ่มสุดท้าย เล่นกันสักเหนื่อยเลยนะครับ ผมจะให้ดูนะครับ ผมใช้กิ่งไม้ผุเลยนะครับ นั่นนะครับ น่าจะมีแค่รังเดียวด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมขอตัดก่อนนะครับ นี่ครับไม้ผุก็ตีผึ้งได้นะครับ ขี้เกียจใช้บุหรี่ครับเปลือง ได้มาแล้วนะครับ แต่น้ำก็ไม่ค่อยมีนะครับแต่ก็ใช้ได้ยังยังยังมีพอมีอยู่นะครับ โอเคครับไปเจอกันหลังต่อไปนะครับ เดินลัดทุ่งลัดท่ากลับนะครับนี่ เจอพุ่มสุดท้ายนะครับ แม่บ้านพุ่มนู่นเดินอยู่นู่น เดินหายไปนานนะครับ น่าจะเดินมาตาม แต่อยู่คนละฝั่งนะครับ เหนื่อยครับ พอได้น้ำครับตรงนี้ ไป ที่อื่นต่อครับ เดินกลับรถ บ้านยืนรอ มาป่านี้นึกว่าจะไม่เจอนะครับ ยังเจอหนึ่งรังนะครับ อย่างดีนะครับที่เจอ เอาไม้ฟาดไปด้วยครับเมื่อกี้ เกือบไปแล้วครับ บินขึ้นมานะครับ รังไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับ เห็นดำๆนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตีก่อนแล้วกันนะครับ ได้มาเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ รังเดียวซะมั้งในป่านี้นะครับ เคยมาทีหนึ่ง ตก ยี่สิบลัง ตอนนี้เขาฝั่งนู้นก็ทำนาได้แล้วนะครับ นั่นนะครับเมื่อก่อนเป็นป่ามายาลาบทั้งหมดเลยนะครับ เป็นสิบปีนะครับไม่เคยรื้อนะครับตอนนี้รื้อทำนาไปแล้วนะครับ ก็น่าจะฉีดยาไปนะครับผึ้งก็เลยไม่มานะครับ โอเคครับ ไปหารังอื่นต่อครับ ตอนนี้ก่อนกลับบ้านนะครับผมก็มาแวะอีกป่านะครับ นี่หนึ่งรังนะครับแล้วก็ อยู่บนโน้นสองรังนะครับ สองรัง แล้วก็เดี๋ยวยังจะหาตรงนี้อีกหน่อยนะครับว่าจะมีหรือเปล่านะครับ นกมันเยอะครับ เดี๋ยวเจอแล้วจะถ่ายให้ดูนะครับ เมื่อกี้เดินไปนู้นไม่เจอนะครับ ย้อนกลับมาเหงียนหน้าดูนะครับ อยู่นี่อีกหนึ่งรังนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวจะใช้ ไม้สแก โน้มลงมานะครับ โน้มต้นสแกเองนะครับ ขอตีก่อนนะครับ
อ่าตอนนี้ก็สอยมาแล้วนะครับหนึ่งรังนะครับ มาตีรังนี้กันนะครับ
ไปดูรังนี้กันนะครับ นี่ก็อีกรังนะครับ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกสองรังนะครับ อีกรังหนึ่งคงไม่เอาครับมันเล็กกว่ารังนี้ แล้วก็อยู่ปลายกิ่งนะครับเดี๋ยวไปดูดูที่รังที่ใหญ่กว่านะครับ ไปครับ นี่ครับ ตัดลงมาแล้วนะครับ รังก็ จะล้างแล้ว แต่น่าน่าจะมีน้ำอยู่นะครับเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูครับว่ามีน้ำไหม ตัดลงมาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกัน คลิปหน้าเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เย็นแล้วน่าจะกลับบ้านเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีผึ้งให้หานะครับ เย็นแล้วครับ อันตรายครับงูเยอะ ไปครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ดูไม่ได้ก็ต้องดูนะครับทนดูต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ